ยักษ์12 ตนณวัดพระศรีรัตนศาสดาราม เป็นพระยายักษ์ตัวสำคัญจากเรื่องรามเกียรติ์ รวมจำนวน 6 คู่ 12 ตน สร้างขึ้นในรัชสมัยพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นตัวละครสำคัญในวรรณคดีเรื่องรามเกียรติ์ที่เป็นพระราชนิพนธ์ในพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ทศกัณฐ์ พญายักษ์กายสีเขียว มีหน้า10หน้าครองกรุงลงกา สหัสเดชพญารากสด กายสีขาว ครองเมืองปางตาล มยราบ พญายักษ์กายสีม่วงอ่อน ครองเมืองบาดาล วิรุณจำบัง พญารากสด กายสีเขียวเจือดำ เป็นบุตรพญาทูตครองเมืองจารึก สุริยาภพ ยักษ์ มีกายสีแดง เป็นโอรสของสหายทศกัณฐ์ เฝ้าด้านหน้าปราสาทพระเทพบิดระ อินทรชิต พญายักษ์ มีกายสีเขียวเป็นบุตรทศกัณฐ์กับนางมนโท เฝ้าด้านหน้าปราสาทพระเทพบิดระ มังกรกัน พญายักษ์ กายสีเขียวอ่อน เป็นบุตรพญาขอนครองเมืองโรมเขา อยู่ทางด้านหน้าพระอุโบสถ วิรุณหก พญารากสด กายสีขาวหรือน้ำเงินเข้ม ครองเมืองมหาอันธการนครอยู่ทางด้านหน้าพระอุโบสถ ทศคีธรยักษ์ กายสีน้ำตาล เป็นยักษ์ฝาแฝดลูกของทศกัณฐ์กับนางช้างยักษ์สองตนนี้จึงมีปลายจมูกเป็นงวงช้างเล็กๆ ทศคีริวันยักษ์ กายสีเขียวแก่ เป็นยักษ์ฝาแฝดลูกของทศกัณฐ์กับนางช้างยักษ์สองตนนี้จึงมีปลายจมูกเป็นงวงช้างเล็กๆ จักรวรรดิ พญายักษ์ กายสีขาว เป็นเพื่อนสนิทกับทศกัณฐ์ครองกรุงมลิวันอยู่ด้านหน้าทางเข้า อัศการมาราสูร พญายักษ์ กายสีม่วงเข้ม ครองเมืองดุรัม ทศกัณฐ์ พญายักษ์ ลักษณะทำเป็นหน้ายักษ์3ชั้นคือชั้นแรกมีหน้าปกติ1หน้า และมีหน้าเล็กๆเรียงกัน3หน้าตรงท้ายทอย ชั้นที่2ทำเป็นหน้าเล็กๆ4หน้าเรียง4ด้าน ชั้นที่ทำเป็นหน้าพรหม ด้านหน้าหน้ายักษ์ด้านหลังปากเสยตาโพลง สวมมงกุฎยอดชัย หน้าทศกัณฐ์มี3สี คือปกติใช้หน้าสีเขียว ตอนนั่งเมืองใช้หน้าสีทองและมีทำหน้าสีน้ำรัก ทศกัณฐ์มีกายสีเขียว10พัก20กรเป็นโอรสองค์ที่1ของท้าวลัสเตียน กับนางรัชดา นับเป็นกษัตริย์กรุงลงกาองค์ที่3มีมเหสีคือนางมนโทกับนางการอัคคีและนางสนมอีกเป็นจำนวนมาก มีโอรส 1015 มีธิดา2อุปนิสัยไม่ตั้งอยู่ในทศพิธราชธรรมหยาบช้า สามารถถอดจิตออกจากตนได้ ใครฆ่าไม่ตายทำให้ประพฤติตนไม่ถูกต้อง ไปลักพานางสีดามเหสีของพระรามมา จึงเป็นต้นเหตุแห่งศึกกรุงลงกา ทำให้พี่น้องเผ่าพงยักษ์ล้มตายเป็นอันมาก ในที่สุดก็ตายด้วยศรของพระราม โดยหนุมานขโมยกล่องดวงใจไปได้ สหัสเดชะ พญารากสด ลักษณะหน้ายักษ์สีขาว ทำเป็นหน้า4ชั้นหรือ5ชั้น ชั้นแรกมีหน้าปกติ1หน้าหน้าเล็กๆ3หน้า เรียงอยู่ด้านหลังตรงท้ายทอย ชั้นที่2 3และ4ทำเป็นหน้าเล็ก4หน้าเรียงลดหลั่นกันไป ชั้นบนสุดทำเป็น2แบบคือ เป็นแบบหน้ายักษ์และแบบหน้าพรหม คล้ายกับหัวทศกัณฐ์ ปากสยะตาโพลงสวมมงกุฎชัยกายสีขาวมี 1,000 พัก 2,000 กร ครองกรุงปังตาล เป็นพี่ชายของมูลพลัมมีตะบองวิเศษชี้ต้นตายชี้ปลายเป็น ได้พรจากพระพรหม เมื่อรบกับผู้ใดให้พลในกองทัพนั้นแตกกระจายไป เมื่อทศกัณฐ์ขอร้องให้มูลพลัมน้องชายไปช่วยศึกกรุงลงกา สหัสเดชะได้ไปรบด้วย เมื่อมูลพลัมตายจึงได้รบแก้แค้น ตายโดยหนุมานจับตะบองวิเศษหักและมัดด้วยหางตัดเสียนขาดกระเด็น มยราบ พญายักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีม่วงอ่อน ปากขบตาจระเข้ สวมมงกุฎกระหนก แต่บางตำราว่าเป็นมงกุฎหางไก่ กายสีม่วงอ่อน มี1พักมี2กร เป็นโอรสท้าวมหายมยักษ์ กับนางจันทรประภา น้องชายของนางพิรากวน ครองกรุงบาดาลต่อจากท้าวมหายมยักษ์ มีเวทมนต์สะกดทัพและเครื่องสัพยาเป่ากล้อง ทศกัณฐ์เชิญไปช่วยรบกับพระราม มยราบได้สะกดทัพจับตัวพระรามไปไว้ในเมืองบาดาล หนุมานตามไปช่วยพระรามและฆ่ามยราบตาย วิรุณจำบัง พญายักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีมอหมึก ปากขบตาจระเข้ สวมมงกุฎหางไก่กายสีมอหมึก มี1พัก2กร เป็นโอรสของพญาทูต ครองเมืองจารึกต่อจากพญาทูต มีม้าคู่ใจชื่อนินพาหุตัวดำปากแดง บางตำราว่าตัวขาวหัวดำ หายตัวได้ทั้งตนทั้งม้า ยกทัพไปช่วยทศกัณฐ์รบกับกองทัพ พระรามสมทบกับกองทัพของท้าวสัทธาสูร พระรามแผลงศรข้ามาส่ง จึงหนีไปซ่อนตัวในฟองน้ำเชิงเขาอัศกัน หนุมานตามไปฆ่า สุริยาภพยักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีแดงชาติ ปากขบตาโพลงเขี้ยวงอกงอลง และมีสันฐานหน้าเหมือนอินทรชิตสวมชฎามนุษย์ยอดเดินหนเช่นเดียวกับอินทรชิต จรหูมีทั้งแบบจรหูมนุษย์และจรหูยักษ์ กายสีแดงชาติ มีหนึ่งหน้าสองมือ เป็นโอรสองค์ที่หนึ่งของท้าวจักรวรรดิและนางวัชนีสูร มีหอกเมฆพัทยาเป็นอาวุธวิเศษ เมื่อพระพรตยกทัพทำศึกเมืองมลิวัน ได้สู้รบกับพระสัตรุดและพุ่งหอกเมฆพัทยาถูกพระสัตรุดสลบ รุ่งขึ้นสุริยาภพออกรบและตายในสนามรบด้วยศรของพระพรตอินทรชิต พญายักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีเขียว ปากขบตาโพลงเขี้ยวคุด ดอกมะลิ สวมชฎามนุษย์หรือชฎายอดกับไผ่ เดินเหินแบบพระอินทร์ จรหูมีสองแบบคือจรหูแบบมนุษย์และจรหูแบบยักษ์ นอกจากนี้ยังมีทำเป็นหน้าสีทองอีกแบบหนึ่ง และในตอนเป็นเด็ก สวมกระบังหน้ามีเกี้ยวรัดจุกชฎาเด็กหรือหัวกุมารไว้จุก กายสีเขียวมีหนึ่งพักสองกร เป็นโอรสทศกัณฐ์กับนางมนโท มีมเหสีชื่อนางสุวรรณกันยุมา มีบุตรชื่อยามลิวันและกันยุเวก อินทรชิตเดิมชื่อรณภักดิ์ เมื่อรบชนะพระอินทศกัณฐ์จึงตั้งชื่อให้ว่าอินทรชิต ได้รับพรจากพระเป็นเจ้าสามองค์คือพระอิศวรพระพรหมและพระนารายณ์ มีอิทธิฤทธิ์มาก รบกับพระรามหลายครั้งหลายหน ตายด้วยศรพระลักษณ์ที่เนินเขาจักรวาล ตอนตายองคตต้องนำพานจากพระพรหมธาดามารองรับเศียรอินทรชิตเพื่อมิให้ตกถึงพื้นเพราะจะเกิดไฟไหม้ ทั่วทั้งจักรวาล มังกรกัน พญายักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีเขียว หรือสีทอง ปากขบตาจระเข้ สวมมงกุฎยอดหน้ากายสีเขียว มีหนึ่งพักสองกร เป็นโอรสพญาขอนกับนางรัชดาสูร ชาติเดิมคือทรพีครองกรุงโรมคันต่อจากพญาขอน คราวอินทรชิตชุบสรนาคบาท ทศกัณฐ์ให้ออกไปรบขัดตาทัพ ตายด้วยศรพระราม วิรุณหก พญายักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีขาบ บางตำราว่าสีเขียวขาบ บางแห่งว่าสีม่วงแก่ ปากสยะตาโพลง บางแห่งว่าตาจระเข้ สวมมงกุฎยอดนาค มีเครื่องประดับกาย ล้วนแล้วแต่นาคอันมีพิษ กายสีขาบ บางตำราสีเขียวขาบมีหนึ่งหน้าสองมือ อาศัยอยู่ใต้พื้นดิน ระหว่างเขาตรีกุฏครองเมืองมหาอันธการไปเข้าเฝ้าพระอิศวรปีละครั้ง ครั้งหนึ่งขณะขึ้นบันไดไปยังเขาไกรลาสสำคัญว่าพระอิศวรประทับอยู่ ก็ถวายบังคมขึ้นไปทุกขั้นบันได ตุ๊กแกตัวหนึ่งซึ่งอาศัยอยู่บนยอดเขาเห็นจึงล้อเลียนด้วยการร้องตุ๊กแก และผงกหัวขึ้นลงทุกครั้งที่วิรุฬหกก้มลงกราบ วิรุฬหกโกรธ จึงถอดสังวาลหน้าขว้างตุ๊กแกตายคาที่ มีผลทำให้เขาไกรลาดเอียงไปด้วย ทศกัณฐ์เป็นผู้ผลักเขาไกรลาดให้ตรง ทศคีรีวัน ยักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีเขียว ปากขบตาจระเข้บางแห่งว่าตาโพลงปลายจมูกเป็นงวงช้าง สวมมงกุฎกับไผ่ กายสีเขียวมีหนึ่งหน้าสองมือ ขี่ม้าผ่านขาวเป็นโอรสทศกัณฐ์ที่เกิดกับนางช้าง เป็นบุตรบุญธรรมของท้าวอัสการมาราสูร พันธมิตรของทศกัณฐ์ คราวหนึ่งมาเยี่ยมทศกัณฐ์จึงได้เข้าร่วมรบในศึกกรุงลงกา ตายด้วยศรคีรีธรยักษ์
ทศพลักษ์
ลักษณะหน้ายักษ์สีหงดิน ปากขบตาจระเข้ บางแห่งว่าตาโพลง ปลายจมูกเป็นงวงช้าง สวมมงกุฎกับไผ่ กายสีหงดินหนึ่งหน้าสองมือ ขี่ม้าผ่านดำ เป็นโอรสท้าวทศกัณฐ์กับนางช้าง มาเยี่ยมทศกัณฐ์พร้อมกับทศคีรีวัน และเข้าทำสงครามพร้อมกัน ตายด้วยศรพระลักษณ์เช่นเดียวกับทศคีรีวัต
จักรวาล
พญายักษ์ ลักษณะหน้ายักษ์สีขาวสีหน้าทำเป็นสองชั้นชั้นแรกเป็นหน้าปกติหนึ่งหน้า ชั้นที่สองทำเป็นหน้าเล็กมีสามหน้า ปากสยะตาโพลง บางทีทำเป็นปากสยะตาจระเข้มีเขี้ยวงงแหลม สวมมงกุฎหางไก่กายสีขาว มีสี่พักแปดกร เป็นกษัตริย์แห่งเมืองมลิวันสหายของทศกัณฐ์ มเหสีชื่อวชนีศูนย์มีบุตรสามคน ได้แก่สุริยาภพบรรลัยจากนนยุพัก และมีบุตรีหนึ่งคนคือรัตนมาลี ต่อมาเมื่อไพนาสุริยวงศ์รู้ความจริงว่าทศกัณฐ์คือบิดาที่แท้จริง จึงลอบมาหาท้าวจักรวรรดิขอกองทัพไปช่วยกู้ลงกา ท้าวจักรวรรดิยกทัพไปลงกา จับพิเภกหรือท้าวทศคีรีวงศ์จำตรุ ยกไพนาสุริยวงศ์ครองกรุงลงกา ให้นามว่าท้าวทศพินพระพรตยกมาปราบ และยกทัพต่อมายังเมืองมลิวันสู้รบกัน ในที่สุดท้าวจักรวรรดิตายในที่รบการมาราสูรพญายักษ์
อส
ลักษณะหน้ายักษ์สีม่วงแก่ทำเป็นหน้าสองชั้น ชั้นแรกเป็นหน้าปกติหนึ่งหน้าหน้าเล็กสามหน้าเรียงกันอยู่ตรงท้ายทอยด้านหลัง ชั้นสองทำเป็นหน้าเล็กสามหน้า ปากขบตาโพลงหรือปากสยะตาโพลง บางแห่งว่าตาจระเข้ สวมชฎามนุษย์หรือมงกุฎชัย กายสีม่วงแก่มีเจ็ดพักสองกร ครองกรุงดุรัม เป็นผู้ขอทศคีรีวันทศคีรีธรโอรสทศกัณฐ์มาเป็นบุตรบุญธรรม เมื่อทศคีรีวันทศคีรีธรตายในศึกลงกา จึงยกทัพไปรบพระรามแผลงสอน ตัดตัวขาดจากกันไม่ตายแต่กลับกลายเป็นทวีคูณเรื่อยๆไป ในที่สุดพิเภกบอกวิธีสังหารโดยต้องกวาดร่างทิ้งแม่น้ำคงคาและตายด้วยเหตุนี้